ไทยใน YouTube ครับ ก็อยู่ที่เมือง ลักยาประเทศเวียดนามนะครับตรงนี้เป็นตลาดใหญ่มีขายเสื้อผ้ามากมายนะครับ วันนี้จะให้ดูอย่างหนึ่งอันนี้ไม่ใช่ ก้น มันก็ก้นนะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็น ตุ๊กตาลมนะครับเขาแทนที่จะเป็นแบบพลาสติกอย่างนี้นะฮะ ก็เขาทำเป็น เป่าลมนะครับนะฮะก็สะดวกกับการเคลื่อนย้ายของพ่อค้าแม่ขายนะครับ อันนี้ในตลาดสดนะครับที่มีจุกยางอยู่เนี่ยฮะ เนี่ยครับเป็นตุ๊กตาลมนะครับ เป่าลมเข้าไปได้นะฮะ นี่ครับแอร์เขียนว่า Air Strong นะครับนะก็เป็นเป่าลมเข้าไปเป็นตุ๊กตายางนะฮะ อ่า ก็เอาไว้โชว์เสื้อโชว์กางเกงอย่างนี้นะครับ นะก็มีไซส์ต่างๆนะครับนี่เป็นร้านขายเสื้อขายกางเกงเวียดนามนะครับ เป็นตุ๊กตาลมนะครับ ใช้แบบเสื้อนะฮะ ก็แปลกดีครับเก็บมาฝากกันนะครับเผื่อเป็นไอเดียค้าขาย สำหรับใครสนใจนะครับเพราะว่าใครที่เคลื่อนย้ายตลอดเนี่ยตุ๊กตาลมหรืออะไรแบบนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันครับ
Mới về cho chương trình với mong muốn
แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกัน
và thông qua.